ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Krumoddaeng Channel
สวัสดีค่ะ Moddaeng Channel สอนโดย Kru moddaeng ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
มารับชมรับฟังกันเลยนะคะทุกคนค่ะเริ่มแรกนะคะ ให้ทุกท่านไปเปิด Google ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนี่ให้เราพิมพ์ YouTube Studio นะคะ YOUTUBE เว้นวรรค STUDIO เสร็จแล้วกดปุ่ม Search ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วให้มองหาคำสั่งที่ชื่อว่า YouTube Studio ค่ะ เอานิ้วกดเข้าไปเลยนะคะ จะเข้ามาที่หน้าจอช่องของเรานะคะ ให้สังเกตเมนูนี้จะชื่อว่าเนื้อหานะคะ ให้เราเอานิ้วกดลงไปเลยค่ะ เมนูเนื้อหานะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็รอให้โปรแกรมก็เปิดมานะคะ เป็นเนื้อหาของช่อง ตอนนี้เราจะต้องหาคลิปที่ติดเหลืองนะคะ อาจจะการอัปโหลดหรือว่าการถ่ายทอดสดนะคะ ให้ทำการหาคลิปที่ติดเหลือง คราวนี้พอเราเจอแล้วนะคะ อันนี้คือคลิปที่ติดเหลืองค่ะ วันนี้จะมาอธิบาย การแก้ไขคลิปติดเหลืองอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครเรียนรู้ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือเราจะไปทำการให้เขาตรวจสอบ แต่คลิปอันนี้ กรณีที่เรายื่นตรวจสอบไปแล้วไม่ผ่าน ให้มาใช้วิธีนี้แทนนะคะ ให้สังเกตคลิปนี้นะคะ รายละเอียดชื่อหัวข้อคือฝากบอกแฟนผมด้วย ให้กดที่รูปดินสอคือรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวให้เรากดเข้าไปค่ะนะคะ ได้มีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบไปแล้ว ปรากฏว่าก็ยังคงติดเหลือง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำวิธีนี้ค่ะ เราจะต้องมาแก้ไขชื่อจากฝากบอกแฟนผมด้วย อันนี้น่าจะผิดหลักเกณฑ์ชุมชนนะคะ ถ้าเราจำกันได้เนี่ย ได้มีกฎระเบียบมาใหม่นะคะ เมื่อประมาณ 1 มิถุนายนว่าห้ามกล่าวถึงบุคคลที่ 3 เหมือนกับว่าข้อความเนี่ยเราหมายถึงบุคคลที่ 3 เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาเปลี่ยนชื่อเป็นว่าฝากบอกรัก คราวนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนชื่อหัวข้อเป็นว่าฝากบอกรักแทนนะคะ เพราะฉะนั้น ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบไปแล้วไม่ผ่านยังติดเหลืองอยู่ให้มาทำการแก้ไข ให้มาทำการแก้ไขชื่อของเรานะคะ แก้ไขให้กระชับค่ะ อย่างกรณีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นฝากบอกรัก เสร็จแล้วเราก็ทำการกดปุ่มบันทึก จะอยู่มุมบนด้านขวามือค่ะ ปุ่มบันทึกนะคะ ให้เรากดไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น การแก้ไขคลิปติดเหลือง นะคะ ชื่อเราก็จะเปลี่ยนจากฝากบอกแฟนผมด้วยเป็นฝากบอกรักแทนนะคะ คราวนี้เราก็แค่รอให้เขาประมวลผลให้เรานะคะ เขาจะโชว์เป็นเหลืองอยู่ เราก็ต้องรอให้โปรแกรมเขาประมวลผลให้เราประมาณ 20 นาทีนะคะ หรืออาจจะมากกว่า 20 นาทีก็ได้นะคะ เราก็รอให้เขาตรวจสอบไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นถ้าทำการตรวจสอบผ่านแล้วก็เปลี่ยนจาก สีเหลืองกลายเป็นสีเขียว ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านที่รับชมค่ะ
Moddaeng Channel สอนโดย Kru moddaeng
ขอบคุณทุกท่านที่
ผู้สอนออนไลน์พาท่านพาเที่ยวพากิน
รับชมนะคะอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดี
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็ไม่มีพลาดทุกการแจ้งเตือนจาก Krumoddaeng Channel